สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องดีๆ ก็มีไว้เพื่อแบ่งปันนะครับ วันนี้เราก็จะมาแบ่งปัน จะมาแชร์ในเรื่องของการสร้างเพลงขึ้นมาครับผมทุกอย่างฟรีไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ แล้วก็สามารถนำเอาเพลงนั้นเนี่ยมาใช้ได้แต่ขายไม่ได้นะเราก็อนุญาตแค่ให้เราใช้ในโซเชียลแบบนี้ได้นะครับ โอเค ก็ไม่ต้องเสียเวลากันเลย เราก็เริ่มต้นไปที่ AI สุดยอด popular ตัวนี้นะครับ ก็คือ Suno นะครับ ตรงนี้อยากจะอธิบายอย่างนี้ว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ Subscribe หรือว่ามีบัญชีของ Suno ก็หน้าจอก็จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอเพื่อให้เราเนี่ยสมัครซะก่อน แล้วก็สมัครด้วยบัญชี Google ของเราง่ายๆเลยครับนะฮะแล้วก็มันก็ถึงจะเข้ามายังหน้านี้โอเคนะในหน้านี้ก็จะมีเมนูใช้งาน ก็มีเมนูสำหรับการ create เพลงขึ้นมา แล้วก็ library สำหรับเก็บงานของเรานะครับ แล้วก็ไปสำรวจดูซิว่าโมเดลเนี้ยได้เรียนรู้เพลงแบบมาแล้วมากมายแค่ไหน เป็นล้านนะครับ เป็นล้านล้านเพลงอะครับ แล้วก็ search ก็ search ทั่วไปครับ ใช้งานปกติ มาดูในส่วนของการ subscribe นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้นิดนึง เนื่องจากผม subscribe เอาไว้เป็นแบบ Pro Plan นะครับ ก็คือจ่ายไป 10 เหรียญต่อเดือนเนี่ย ก็จะทำให้มีเครดิตเพิ่มขึ้นมาจากเดิมปกติถ้าเป็น Basic Plan นะครับ ทุกคนจะได้กันก็คือ 50 เครดิตนะครับ ก็คือประมาณ 10 เพลง Non Commercial เห็นไหมฮะ เอาไปใช้พาณิชย์ไม่ได้นะ แล้วก็ไม่มีการ top up นู่นนี่ blah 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 โอเค แต่ในส่วน Pro Plan นั้นแตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับ ก็ 2,500 แล้วก็สามารถที่จะใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ คือเอาเพลงไปขายได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ไม่ได้จะแนะนำให้ต้องเสียเงินตรงนี้นะครับ เราใช้ตัวนี้มันก็พอแล้ว แล้วเราก็ใช้เอาไปในใช้ใน channel ของเราอะไรแบบนี้มันได้เลยครับ ไม่มีปัญหา ยกเว้นว่าเราจะไปขายเท่านั้นแหละ ซึ่งแต่ถ้าเราจ่ายแน่นอนเราก็ได้ใบอนุญาตได้ใบลิขสิทธิ์ไป ขายเพลงได้นะครับ เหมือนใน channel ที่ผมทำไว้นะ ก็มีหลายเพลงเลยผลงานที่สร้างเอาไว้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ติดต่างว่าเราอยู่กันใน Basic Plan แล้วกันนะครับ นอกจากเครดิตแล้วยังกับการใช้ทางพาณิชย์แล้วก็อย่างอื่นก็เหมือนกันครับ ไม่มีปัญหา โอเค จะไปลองดูกันนิดหนึ่งไปทัวร์นิดหนึ่ง Suno ว่าตัวอย่างเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆที่เขาไปสร้างเพลงเอาไว้ เพลงไทยก็มีเยอะนะครับ คนไทยก็เข้ามาใช้งานกันเยอะ เอาเป็นว่าเข้าไปเลยดีกว่า ข้ามไม่ได้หรอก เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆไม่มั่นใจนะครับทำเพลงแล้วไม่มั่นใจว่าจะทำได้ไหมที่จะบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรฮะง่ายมาก เราก็มาลองดูลองฟังดูนะครับ แล้วเราชอบแนวไหนเนี่ยกดเข้าไปแล้วไปเอาให้ Suno เนี่ย generate จากสไตล์นั้นขึ้นมาได้เลยด้วย นี่คือข้อดีนะเราลองดู
We both always sucked at this, you know, all that time we spent.
โอ้โคตรเพราะเลยเพลงแรกเอาเลยแล้วกัน
It's comfort.
อย่างนี้นะอันอย่างนี้นะฮะสมมติเราได้เพลงเราจะเอาเพลงนี้นะครับ เราจะเอา prompt แบบเราก็กดไปว่า ถ้าจะเอาเพลงนี้เลยนะครับ ถ้าจะเอาทำนองนี้เลยเนี่ย เราจะต้องใช้คำว่า extend นะเราจะได้แนวนี้มาเลย แต่มันจะเป็นขั้น advanced ขึ้นไปนิดนึง เอา basic ก่อนแล้วกัน คือด้วยความที่เป็น AI เนี่ยผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ แม้กระทั่งการ reuse prompt ก็ตาม เราจะไม่ได้เนื้อ เราจะไม่ได้ดนตรีที่แบบเหมือนกัน มันจะเป็นไปไม่ได้ AI มันก็จะสร้างขึ้นมาเป็นแบบ unique อะต้องบอกว่าอย่างเงี้ย คือหนึ่งเดียว แม้กระทั่งว่าเราจะใช้ prompt เดียวกันก็ตาม มันก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ยกเว้นว่า extend เนี่ย ก็คือการขยายออกมาจากตรงนี้ ซึ่งการ gen แต่ละครั้งบางทีมันก็ gen ไม่จบเพลง เราก็จะต้องมาต่อเวอร์ชันแบบต่ออีกรอบนึงต่อภาค 2 ชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 แบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะจบเพลงครับ เอาละในกรณีนี้ ผมก็ว่ามันเพราะดี
I know you and you know me, and yeah, it's cold here today.
นะฮะ เอาละผมจะใช้เนื้อทำนองนี้เลยแล้วกัน ผมก็จะเลือกใช้เป็น extend ซึ่งเมื่อมาถึง extend ปุ๊บ เราดูสังเกตดูนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวฟังก่อน
And your pillow's still there.
นะ เป็นเพลงเดียวกันที่เราอยากได้นะ แต่ว่าสังเกตในมุมนี้นะครับ นี่คือชิ้นแรกที่ถูก generate มาแล้วเนี่ย 3 นาทีกว่าเนี่ย ถ้าเราต้องการจริงๆ ให้เราแก้เวลาตรงนี้นะครับ ให้เนื้อเพลงใหม่ที่เราจะใช้เนี่ย มันเริ่มแถวๆนี้นะครับ ประมาณสัก 8 วินาทีนะฮะ ที่เพลงเริ่มมาแล้ว มันจะยังไม่ทันเข้าเนื้อร้อง เราจะแทรกเนื้อร้องของเราเข้าไปในนี้ advance นิดนึงนะ ออกลูก advance นิดนึงไม่เป็นไรเนาะ ไม่ยากนะครับ ชื่อเพลงนะ ผมขอบอกงี้ว่าถ้าเรา blank เลย prompt เนี่ยเราไม่ต้องตรงสไตล์เนี่ยเราไม่ต้องไปแก้นะครับ แต่ว่าในส่วนของเนื้อเพลงเนี่ย นี่คือเนื้อเพลง ที่เขาทำมาแล้วนะครับ เราไม่เอา เราไปเริ่มก็คือแถวแถว 0.08 แต่ว่าเราต้องการโครงนี้ โอ้โหอันนี้ gen หลายรอบมาก <laughs> gen เยอะเลย เอาแค่นี้พอ เอามาเทียบ เอามาเป็นไกด์นิดนึงประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เอามาเป็นไกด์ก่อน เพื่อแต่งเพลงของเราเข้าไป นะ หรือว่าง่ายๆเลย ไม่ต้องตามเขาหรอก เราพิมพ์เนื้อเพลงของเราขึ้นมาเลย แต่ขออนุญาตพูดถึงการ สร้างเนื้อเพลงขึ้นมานิดนึง เราสามารถสร้างได้โดย กดเพียงแค่ปุ่มเดียวเนี้ย เนื้อเพลงก็จะถูก generate ขึ้นมาด้วย AI เลย แต่ก็ไม่แนะนำครับ เพราะว่า มันเหมือนเรา ไม่ได้อะไรเลยอะเราไม่ได้ทำอะไรเลยอะ อย่างน้อยเราควรจะเป็นเจ้าของเนื้อเพลงเนี้ย แต่งขึ้นมาหรือถ้าเราไม่มีไอเดียเลยนะครับ เราไม่ได้มี skill แบบนักแต่งเพลง อย่างน้อยเรา พิมพ์ลงไปครับว่าเราอยากได้เพลงแบบไหน สมมุติว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงเศร้าๆช้าๆใช่ไหม เดินเหงาๆอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ เราก็พิมพ์ไปเลยครับ ถ้าจะเอาเพลงไทยนะ พิมพ์เนื้อไทยนะฮะ เดินเหงา เหงา เศร้าไป อยู่คนเดียว ในที่ เปล่าเปลี่ยว เหลียวมองอะไรก็ว่าไปให้มันคล้องจองกันนิดนึง ให้มันคล้องจองกันนิดนึง เหลียวมองไปไม่มีใคร ตามมา ไม่มีใคร เหลียวมองไปไม่มีใครอยู่ เพียง เรา ลำพัง สุดจะอ้างว้างอะไรก็ว่าไประทมขมขื่น ขมขื่น <laughs> ประมาณนี้ได้นะ เราไม่ต้องไปต่อแล้วนะฮะ เราเอาแค่นี้ได้เลย ที่เหลือเราจะให้ AI นะครับ ประมวลเอาจากตรงเนี้ย แล้วคุณแตกออกมาเป็นเนื้อให้เราหน่อย โอเค AI ก็จะ generate ขึ้นมาภายใต้แบบกรอบที่เรานำ เป็นไกด์อยู่อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ <laughs> เสร็จแล้วนะแต่ทีนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มันกระโดดมันเพี้ยน มีชื่อให้ด้วยนะครับชื่อเพลงใส่มาให้เสร็จเลยเราก็ลองเช็คซิมันใช่แบบ คล้ายๆกลอนโคลงสี่สุภาพหรือเปล่าของไทยนะฮะที่มันจะต้องมีความคล้องจองตัวที่1กับตัวสุดท้าย แล้วตัวสุดท้ายมาคล้องตัวที่3ไปตัวสุดท้ายแบบนี้นะครับ ตรงเนี้ย เนี่ยคือหลัก ในการ แต่งกลอนเราเอามาใช้กับเพลงได้นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเดินเหงาๆเศร้าอยู่คนเดียวตรงนี้จึงต้องลง การออกเสียง เหมือนกันมันก็จะสละสลวยครับ เป็นในแนวเพลงแบบของไทยเรา ใน เนี่ยตรงนี้จะบอกเศร้าอยู่คนเดียว เหงาใจในที่เปล่าเปลี่ยวเราต้องสลับมันมาอย่างนี้นะ แล้วก็ ตัวนี้ จะต้องคล้องกันกับตรงนี้ตัวที่3เนี่ยเราก็ มองเหลียวไปหรือที่2ก็ได้ ย้ายมันนะ ไม่มีใครอยู่ ตัวนี้ก็จะ มาชนกับตัวนี้นะครับเหมือนกันเพียงเราลำพังอ้างว้าง น่าดู อ่ะ อย่างนี้เป็นต้นครับผมอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็จะลองดูมันจะสละสลวยละเรามาดูท่อนที่2นิดนึง เหมือนกันหลักการเดียวกันนะครับ ท้องฟ้ามืดสลัวมัวหม่น ดวงดาว มองฟ้าหม่นนะตรงนี้ก็หม่นไปด้วย ซ้ำกันได้เสียงลมบน เสียงลมวน พัดพา บาดใจอ่ะ ฝันร้ายที่ไม่เคยจางไป โอเคไหมเห็นไหมของผมก็จะคล้องกันอย่างนี้ หมุน หมุน วน จางไป เนี่ยอันนี้ เดี๋ยวไม่รู้แหละเดี๋ยวก็รู้กันเอาใจไม่มีใครอยู่ เพียงแค่เสียง เพียงแค่เสียงฝน รุนแรงน่าดูอ่ะ ดั่งพายุก็ได้อ่ะ ใครอยู่พายุ เศร้าอยู่ ซึม เศร้าอยู่ซึมซึมมันคำก็โบราณจังเลยมัน ใจเราเศร้าอยู่ซึมซึม อึมครึม แบบนี้เป็นต้นนะอันนี้ผม เรียกได้ว่าเราไม่ได้ซีเรียสกันนะฮะเป็นแบบถ้าเป็นแบบนักแต่งเพลงเลยคงจะไม่ใช่แบบนี้นะครับเราเป็นพวกมือสมัครเล่นนะฮะ ตอนนี้ก็ได้มาเยอะพอสมควรแล้ว เราจะเอาให้จบเลยก็ได้นะครับ เราใช้เวลานิดนึงดู ที่ว่างเปล่า ลบล้างเพิ่มเข้าไปได้ แต่อย่าเยอะนะฮะมันคือนึกออกไหมฮะเนื้อเพลงที่ถูกเจนออกมาเนี่ย มันถูกเจนจาก AI ตัวที่ เป็นตัวสร้างเพลงด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่มันต้องอิงถึงกันแน่นอนเลยเพราะนั้น การแก้ไข แต่ละแถวถ้าเกิดเราแก้มันยาวเกินไปเนี่ยมันอาจจะมีส่งผลได้นะในการตัดคำ อันนี้ผมคิดเอาเองนะ อัลกอริทึมมันอาจจะทำงานแบบเพี้ยนไป ลบล้าง เยอะได้ มองไม่มี มองไม่เห็นทาง คิดถึง ใจที่อ้างว้าง ที่เคย ยิ้มล่าความรู้สึกที่เคย ดาวน้อยลอยล่วงจากฟ้านะไป น้ำตาไหล ไม่เคย ใจ ประมาณนี้มอดไหม้ ลุก มอดไหม้ ใจไม่มีใครอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวซ้ำแล้ว เราก็สามารถเอาคอรัสตรงนี้ มาแทนที่ได้ มันเป็น หรือจะแก้ก็ได้นะครับ แต่มันคือท่อนเดียวกัน จบแล้วอันนี้ผมเสร็จแล้วนะ ดูนะ เราลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะ เราเริ่มที่ 8 วินาทีแล้วก็กด extend ซึ่งถ้าเป็น มันก็จะเจนขึ้นมาให้2สไตล์นะครับ แต่ในโทนของดนตรี เดียวกันเลยกับที่เราเลือกมานะครับ เครดิตก็จะหายไป 10 เครดิต เราก็จะมีโอกาสเจนได้อีก 4 ครั้งนะครับ ยังไงต้องโดนแน่ๆ เอาละ เราลองไปฟังดูนะ เพื่อนๆ เราลองไปฟังดู เราจะลองฟังต้นฉบับอีกทีนึงอะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฟังตัวที่เราเจนมานะครับ
Really? So I really hate. We both always sucked at this. You know all that time we spent. It's comfort, I know you and you know me, and yeah, it's
เอาละทีนี้เรามาดูของที่เราเจนที่เขาเจนให้เรานะ
อยู่คนเดียว เหงาใจในที่เปล่าเปลี่ยว
โอ้
มองเลี้ยวไป ไม่มีใครอยู่ เพียงเราลำพังอ้างว้างน่าดู ท้องฟ้ามืดสลัวมัวมน
โอเคไหม
ดวงดาวเบือนมองฟ้ามน เสียงลมมนพัดพาบาดใจ ฝันร้ายที่ไม่เคยจางไป เหงาใจไม่มีใครอยู่
เยี่ยมมากเลย
เพียงแค่เสียงฝนดังพายุ หัวใจเราเศร้าอยู่ซึมซึม
เป็นไงครับผมเพื่อนใช้ได้เลยเนี่ยอันแรกเนี่ย จริงๆแล้วอยากจะเปิดฟังให้จบแต่กลัวเพื่อนจะรอนานนะครับผมก็มีวิธีให้ได้ลองไปใช้กันดูเนี่ยประมาณนี้นะครับถ้าไหนที่ดีเราต้องกด เยี่ยมยอดให้กับ AI เขาด้วยนะฮะเขาจะนำไปพัฒนาไป learning ต่อนะตอนนี้เราได้มาแต่จะสังเกตว่าตอนต้นเพลงเนี่ยมันด้วนๆอยู่ เราสามารถเรียกมาประกอบกันได้นะครับไฟล์แรกกับไฟล์ที่2เนี่ยแต่เดี๋ยวมันจะทำให้เพลงเรามีปัญหาได้ จริงๆแล้วเราสามารถเลือกใช้ อันนี้มันยังเล่นไม่จบด้วย กรณีที่เราปล่อยให้เล่นจนจบ
ในราตรีแห่งความเหงาอึมครึม
จะได้รู้ว่ามันจบไหม เนี่ยรอจนกว่าจะมีปุ่ม extend ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเล่นจบไหม แต่ที่แน่ๆนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่า get whole song นะครับ ให้เรากด get whole song ไปเลย มันจะเจนขึ้นมาเป็นเพลงแบบเต็มเพลงเลย โดยรวมระหว่างฝรั่งด้วยไทยด้วย ซึ่งถ้าเราไม่ได้ คือผมอยากจะบอกว่ามันน่าจะต้องมีขั้นตอนอีกขั้นตอนคือไปตัดทางส่วนหัวของดนตรีตรงนี้มาใส่กับของเราฮะ ซึ่งอาจจะต้องไปใช้อีกเครื่องมือหนึ่ง ซึ่งก็หาดูได้ในท้องตลาด แต่ส่วนที่เจ๋งที่สุดเนี่ยเราได้ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดเพลงที่เราขยายออกมาแล้วมันดันไม่จบอย่างนี้นะครับ เราต่อออกไปอีกขยายออกไปอีก โดยใช้เนื้อเดิมนะครับ กดไปเรื่อยๆ เจนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้เพลงที่จบสมบูรณ์แล้วเราค่อย get whole song นึกออกไหมฮะ ค่อยมากด get whole song แล้วก็สุดท้ายแล้วเมื่อเราได้งานเราก็ดาวน์โหลดลงมาเลยครับ ดาวน์โหลดลงมาเก็บในรูปแบบของ MP3 นะฮะ ก็เท่ากับเราสามารถนำเพลงนั้นไปใช้ใน Channel หรือในโซเชียลเราได้แล้วนะฮะ ยกเว้นการขายเราก็ไม่ถือว่าไม่ผิดกฎหมายไม่เป็นการละเมิดนะครับ โอเคก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ใช้เทคนิคอะไรพวกนี้นะครับ แล้วมีสร้างสรรค์เพลงของเพื่อนๆเองขึ้นมากันได้เยอะแยะนะครับ แล้วก็เอามาอวดกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอลากันไปก่อนคลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆ สนุกๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อยู่คนเดียวเหงาใจในที่เปล่าเปลี่ยว มองเลี้ยวไปไม่มีใครอยู่ เพียงเราลำพังอ้างว้างน่าดูท้องฟ้ามืดสลัวมัวมนดวงดาวเบือนมองฟ้ามนเสียงลมมนพัดพาบาดใจ ฝันร้ายที่ไม่เคยจางไปเหงาใจไม่มีใครอยู่ เพียงแค่เสียงฝนดังพายุ หัวใจเราเศร้าอยู่ซึมซึมในราตรีแห่งความเหงาอึมครึมถนนที่ว่างเปล่าปราณเดินเดียวดายมองไม่เห็นทาง กับใจที่อ้างว้างที่เคยยิ้มราความสุขที่เคยมีไม่กลับมา ดาวน้อยลอยรู้จากฟ้าน้ำตาไหลไม่เคยเหนื่อยล้า ใจพาลงลึกไปสู่ของใจ ความเศร้าล้นจนลุกมอดไหม เหงาใจไม่มีใครอยู่ เพียงแค่เสียงฝนดังพายุ หัวใจเราเศร้าอยู่ซึมซึม ในราตรีแห่งความเหงาอึมครึม